อ่านี่ฮะรถที่ลาวครับที่เราไปเอามาจากหนองคายนะก็แปลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Raptor ดีเซลนะนี่คันแรกของลาวเลยนะ อ่าเผื่อคนที่ลาวอยากแปลงนะแนะนำเลยให้เอารถข้ามมาที่ไทยฮะถ้าจะแปลงอยู่ที่ลาวนะผมบอกเลยอะไหล่โคตรแพง เพราะร้านค้าที่ลาวเขาก็ต้องนำเข้าจากที่ไทยทั้งนั้นเลยฮะ อ่าก็เดี๋ยวเอาอะไหล่ขนกลับฮะล้อยงล้อยางกันชนพวกนี้เดี๋ยวขนกลับ อ่าแล้วก็สติ๊กเกอร์เดี๋ยวผมเอาไว้ในรถนะ อ่าช่างเราหยุดครับช่างเรากลับบ้าน ก็เลยสติ๊กเกอร์ไม่ได้ติดไปให้ก็เลยเอาไว้รถแล้วกัน อ่า นี่อ่าเดี๋ยวไม่เชื่อว่าเป็นรถลาวนี่ฮะพวงมาลัยซ้ายลองดูฮะนี่ อ่าพวงมาลัยซ้ายไหมเนี่ยฝั่งนี้ชัดมาฝั่งนี้ อ่าพวงมาลัยซ้าย นี่ อ่า ก็ขับขี่ลำบากหน่อยฮะองค์ทรงองศาเราชินกับทางขวาไง องศามันเพี้ยนหมดนะครับ อ่านี่ฮะ ชุดล้อยางฟูเอล ลูกค้าไปใส่ของเทียมมาฮะ อ่าของเทียมเลยฟูเอลเทียมนี่ฟูเอลฟูเอลแท้นะ อ่าขอบสิบแปด ออฟอ่าออฟน่าจะประมาณลบสิบเอ็ดหรือสิบสองแล้วผมจำไม่ได้กว้างก็เก้านิ้วยางสามศูนย์ห้าของค่ายแอมดอก เอ ที ล้นแบบพอดีพอดีแบบบึกบึนรูปทรงแบบบึกบึน เห็นไหมด้านข้างดูดูด้านข้างเห็นไหม อ่าทรงแบบนี้คือทรงให้ทรงแบบให้เทียบเท่า Raptor นะฮะนี่ท่อท่อไม่ได้ออกคู่นะ ท่อออกข้างครับเพราะมันเป็นดีเซล อืม นี่ ไปได้ไงอ่ะ ไปได้ไหม อ่าก็ให้พวกช่างเขาช่วย เก็บของ อ่า เดี๋ยวแก้มมาแก้มเอาไว้ในรถก็ได้แก้มไว้ในรถ นี่มาดูฝั่งนี้ บันไดข้าง บันไดข้าง Raptor นะครับ อ่า ฝาถังน้ำมัน นี่ฮะ ล็อกไฟฟ้าเหมือนเดิมคิ้วล้อ Raptor กระบะ Raptor ทั้งลูกนะนี่ อ่า ด้านหน้ามาดูด้านหน้านี่ อ่าก็บอกไปก่อนครับเดิมทีมันเป็น Next Gen อยู่แล้วนะเป็น Next Gen อยู่แล้วก็เอามาแปลงแค่ชุดหน้าชุดกระบะ อ่าแล้วก็ต้องขอบอกไว้ด้วยว่าคัสซีตัวถังของที่ลาวเนี่ย มันสั้นกว่า ผมเคยแปลงป้ายแดงไปคันหนึ่งนะครับแปลงง่ายมากเลยจับใส่ขันน็อตง่ายๆเลยนะครับสำหรับ Next Gen นะที่จะมาแปลงเป็น Raptor นะแต่นี่คือรถที่ลาวฮะคัสซีด้านหน้าด้านท้ายไม่เหมือนกันครับขนาดต่างกัน นะฮะ อ่ะขอฝากไว้ครับรถที่ลาวขอฝากไว้นี่ฮะแปลงแบบเนียนๆเลย อ่ะ โอ้ร้อนร้อนร้อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดขาดแน่เลย ไปพันก่อนไหม มันมีตัวพันอยู่ มีตัวพัน ไปพันก่อน ไอ้ตัวเล็กมาพันก่อน
ฮะโอฮะโอ โอฮะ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 โอ